สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับเมื่อนี้ส พาโชคกับ นาอยู่ที่วัดนาเพิ่นครับวัดดงนาเพิ่นหรือวัดปูไผ่เนี่ยแหละครับ พอดีเมื่อนี้ปูผาแดงเพิ่นมาเปิดโชคเปิดลาภครับ เพิ่นสิมาทำขันน้ำมนต์ครับ จึงไดพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับว่าเมื่อนี้ ปูผาแดงเพิ่นต้องมีที่เด็ดแน่นอนครับ จึงได้ก็ต้องได้รุ่นครับมีรุ่นแน่นอนครับพี่น้องครับ ปูเราบอกว่าเมื่อนี้สิมาขอโชคขอลาภจากวัดปูไผ่ครับ
ถ่ายเบิ้งแล้ววะ
เดี๋ยวสิไปเอานี่ละปู
เออลองเบิ้ง เออเบิ้งเบิ้ง
ครับครับ
เพื่อโชคดี
ครับ
อัน
เป็นได้สี่หก
เป็นได้เป็นได้
เลขสี่ก็เป็นได้
ห้าสี่หก
ห้าสี่หกเจจินดา
เป็นได้ครับเด้อเป็นได้เป็นได้ทั้งนั้นนะครับ
อันนี้อันนี้เป็นลักษิมาเป็นนี่เด้อ
โอ้
อย่าหลงนางเด้อ
แต่แต่ขอโทษค่ะ ลักซิมามาสั่น
ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดเนาะพี่น้องนี่คือเป็นตัวมนๆแถวบ้าน
เอามาเบิ่งข้างนี้
แต่ว่าหาเห็นแล้วล่ะ
พี่มาเบิ่งข้างนี้
ปีทั้งนี้มันค่อยมันค่อยจะเป็นชาติหาเก้านะคะหมุนทุกทางนะคะ
หมุนทุกทาง
โอ้นี่แมนแมนหาเก้า
ต้องฟังนี่
แล้วก็มีแปดครับ
นั่นทั้งเดียว
เดี๋ยวเสียว่าให้ฟังคือมันมีแปดมีเก้ามีห้าครับ
อืม
มีแปด
ด้วยใส่ค่ะเลขแปด
เอาเอาเห็นตัวใดเอาเอา
แปดหมุนยังไงล่ะ
บุญมันสี่หกห้าบ่
อ๋อนี่สีมาเพียงสี่เลยนี่
คุณพ่อว่าสี่หกหา
ห้าเก้า
แต่ว่าเลขศูนย์ก็มีด้วยนี่เนาะพ่อ
อืม
ห้าเก้าแปดครับ
ทั้งสามตัวสองตัวล่ะอยู่ในนี่เนาะ
ตัวใดแล้วพอ
มีแปดมีห้ามีเก้าครับ
มีแปดมีหามีเก้าสั่นครับ
ครับที่เห็นชัดๆนี่แหละครับ เห็นแปดเลยแหละครับ
อันนี้มันเป็นหาอันนี้เป็นหกอันนี้มันเป็นสี่
คันสีไล่มาทางนี้ก็มีแปดมีสองครับ
สี่
ครับครับเป็น
เก้ากับหกกับระวังไว้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอาแต่ละคนเห็นบ่คือกันต้องถามอาจารย์อาจารย์เราเห็นอย่างน้อย
นี่หัวมันงามแม่
อาจารย์ว่าเบิ่งนี้ในกล้องผมนะครับ เห็นตัวใดครับ
หก
สี่เลยว่า
หกสี่
อาจารย์เห็นหกสี่ครับ
ครับเด้อ
โอ้อ่อนสี่มีอีหลีครับ
ห้านี่
นั่นแหละ
ค่ะ
ครับหาชัดเจนครับ
เก้าก็ได้โอ้สี่นี่
สี่ก็มีครับ
เก้าสี่ห้าหกสี่ป่ะค่ะ
ครับ
เก้าสี่ห้าหก
อาจารย์เป็นว่า
สี่
เป็นตัวงาม
อย่าลืมมาหาแปดสี่ด้วยครับพี่น้อง
เก้าอย่างน้ำกันตลอดเลยตัวคน
อันนั้นก็คนนั้นเป็นว่าแปดบ่นี่ไหนกว่า
เฮ้ยเคยเห็น
ห้าแปดสี่โอ้เดี๋ยวต้องถาม สวัสดีครับเจ๊จินดาครับ
เห็นหาสี่หกค่ะ
เห็นหาสี่หก
แม่น
โชคหมานบ่ครับงวดเบิ่งหนึ่งหัน
ได้เยอะค่ะ
โอ้ได้หลายปานไหนครับ
อันอันขอโทษได้หลายเด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกคนเลขที่ให้ไปมันบ่เข้าเนาะค่ะเนาะ
ครับผมแต่ว่าเจ้คือได้บัดนี้
ฮะ
เจ้คือถือ
อันอันฝันว่าลงสาง
โอ้โหห้วยบาดรุ่นให้ฝันว่าลงสางเด้อจังสิถือเลขพี่น้องครับ
ลงสางมิแต่เพชรแต่พลอย
ครับ
เพราะเอาขึ้นมากอะพญานาคเจ็ดเสียน
อ๋อ
ก็เลยพากันตีสองเจ็ดเจ็ดสองแต่ว่าเลขเพิ่นอัน ก็เลยได้บ่หลายได้แต่พ่ออันแจวจักหน่อย
เอาบัดนี้ญานี่มาจังไดมาเมื่อใดคือว่าสิแห่
ค่ะแห่บ่ได้ค่ะ
โอ้
คือเพิ่นบ่มีการบวงสรวงเนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับ
มีแต่ว่ามีแต่สิมาไหว้กันธรรมดาในมือวันที่เก่าเนาะค่ะ
โอ้วันที่เก้าสิมาบ่ายธรรมดาติครับ
จ้ะ มาไหว้ธรรมดา
บ่มีการบวงสรวง
บ่มีการบวงสรวงเพราะว่ามันยุคโควิดเนาะค่ะ
เพราะว่า ยุคนี้มันยกโคยุคโควิดเนาะครับ
แม่น ยุคโควิดเนาะค่ะเนาะบ่มีการบวงสรวงมีแต่ว่าอัญเชิญญาขึ้นมาประทับในสังขารเพิ่นนะคะ
เพราะเพิ่นหามเพิ่นหามซุ่มนุ่มกันเนาะครับเนาะ
เพิ่นหามซุมนุมกันเนาะค่ะเนาะบ่มีการบวงสรวงมีแต่ว่ามาอัญเชิญญาวันที่เก่าค่ะมีแต่มีผลหมากรากไม้มีบาสีธูปเทียนของเฮานั่นแหละ
ครับ
ขันหาขันแปดอีหยังสิสิ่งดีๆเฮาก็ว่าจะเอาเองเนาะ
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมหมายเลขทะเบียนรถปูเพิ่นโชคดีงวดที่แล้วครับกับปูเพิ่นก็จัดตามนี่ว่าสั่นเพิ่นก็เลยโชคดีครับตามที่เพิ่นเว้าให้ฟังครับก็พ่อได้กินได้ใช้ว่าสั่นเพิ่นว่าพ่อได้ทำบุญว่าสั่นปูผาแดงเพิ่นก็ได้พอประมาณนะครับเพิ่นก็โชคดีอยู่ว่าสั่นละว่าครับ
เขามาชนตูด
อืม
คือเรียกให้ไปสิบเก้าวิ่งหนึ่งกับแปดสามแปดศูนย์เนาะ
ครับผม ครับผม
ก็เลยมาฝันขึ้นมือสิออกก็เลย
ครับผม
สิบเก้าสิบแปดก็เลยซื้อสิบแปดสิบเก้าก็เลยถูกเลขรถ
อืมโอ้เลยมาซื้อสิบแปดสิบเก้าก็เลยถือติปู
ครับผม
ครับ ก็เลยได้น้ำตัวนี้
นี่ก็มาคือกันหรอกว่าได้นั่นเนาะ
ครับ อันนี้ปูเห็นเป็นตัวใดเนาะปูเนี่ยขันน้ำมนต์
จะเขียนออกให้ทีนึง
โอ้ปูสิเขียนให้อยู่เนาะครับครับครับ
เราลองเบิ่ง
ครับ
เดี๋ยวค่อยว่าเนาะ
ครับครับครับเอาเอา
ตีลองดูเนาะจักแม่นบ่แม่นเนาะ
ครับอันนี้ปูสิแยกให้ครับ
เออเข้ากับบูฮูจักคือกัน คือที่แน่ๆคือห้ามาแล้วนี่ห้าเนาะเออห้าแล้วตัวหนึ่งห้าที่เห็นชัดๆตัวนี้เขาก็จะตีเป็นหกก็จะเป็นเก้ายังบ่ฮู้เก้ากับหกเพราะว่าตัวเดียวกันแต่ว่าผู้ขาก็จะตีตัวเดียวผู้ขาก็จะตีเก้าเลย
ปูเอาเป็นเก้าเลย
ตัวนี้เป็นศูนย์เห็นตามที่เห็นเนาะ
ครับ
ตัวนี้มันเป็นมันเป็นได้สองตัวมันเป็นเลขติดกันนี่นะมันเป็นระหว่างมันกลับกันมันจะวางเป็นตีไปเลยฮะคัดออกไปเลยหกสองห้าสองแยกออกหกสองห้าสอง
ค่ะ
ศูนย์ห้า กันไว้ตัวหนึ่งเป็นสี่ ศูนย์ห้าเป็นเก้า เก้าสี่เก้าห้าเอ้าแค่นี้ตัว แต่ว่าตัวที่ชอบเพราะว่าศูนย์มาสองตัว
ค่ะ
มันซ้อนกันคือตัวนี้คือตรงวิ่งห้ากับศูนย์
โอ้วิ่งหากับศูนย์
อันนี้มักเลขล่างด้วยนี่เด้ มักก็คือเราก็แล้วแต่จะเป็นวะ วิ่งเลยศูนย์กับห้านี่คือแน่นอน มาแน่นอน
ศูนย์กับห้านี่มาตัวหนึ่งแน่นอน
จังหวะสิมาเอากันกับโบ
จักสิมากับตัวใดแมนโบปู
ตัวนี้กับเจ้าเดี๋ยวจะคัดออกมาอีกมันก็หลายตัวอยู่เนาะอันนี้สามตัวหนึ่งหกสองหกสามหกสอง เอามันเห็นหกน้ำตัวหนึ่งหกสองมันก็จะมีตัวนี้น้ำมัน ตามเห็นเนาะเนี่ยตีตามมุนเนาะอันนี้ให้พิจารณาเอาแค่นี้แหละ ศูนย์ห้าศูนย์หกห้าเก้าศูนย์เก้าสี่เก้าห้าหกสองห้าสองพอวิ่ง วิ่ง ห้า ศูนย์ อืม
วิ่งห้ากับศูนย์ด้วยค่ะ
ครับ
ตอนนี้เนาะ
ห้าเก้าศูนย์ศูนย์หก
เพราะว่าศูนย์นี่มันมีสองตัวนะคะ
ทั้งสองตัว
แล้วเลขหาก็ชัดเจนเลยเนาะค่ะ
ครับผม
ปูผาแดงเพิ่นก็เลย แยกให้แต่ผู้ใดสิเห็นต่างกับเบิ่งเอาใน
อันนี้ก็พิจารณาเฮากับบ่ฮู้เนาะตีตามนี่เนาะแต่ว่าตัวนี้สิตีเป็นเลขหกคือเลขแต่ผมตีเก้าหกสองอย่างอะนะมัน
หกก็ได้เนาะปูเนาะหมุนเนาะ
ครับ ครับผม
เก้ากับหก
เออเพราะว่าศูนย์สองตัวก็เลยห้าศูนย์หกศูนย์ห้าเก้าศูนย์เลขสามตัวเนาะกับเก้าสี่เก้าห้ามีแค่นี้แหละ แล้วแต่ผู้แต่ว่าวิ่งเนี่ยคือมั่นใจเลยคือว่านิมิตลงมาคือห้ากับศูนย์
โอ้ห้ากับศูนย์อันนี้เกิดจากนิมิตเนาะปูเนาะ
ครับจำนิมิตลงมาน้ำมนต์นี่แหละครับ
ครับผม
มันเกิดสองตัวมาแรงนะครับ จากสีแมนโมแมนเขากับโบเห็นเนาะพิจารณาแต่ว่าส่วนตัวผมคือชอบ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า
ครับผม
โดยส่วนตัวของปู่ผาแดงชอบศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
อันนี้เป็นชอบเป็นการส่วนตัวเนาะปูเนาะ
ครับ ศูนย์ห้าถ้าเสียหายยังใส่ลองเบิ้งส่วนหน้าตัวนี้สิมักเป็นเลขล่างนะ ชอบเลขล่างครับผม ค่อยว่ากันเนาะ
ครับผมปูครับ
ปูเบิ้งยังยังหาเห็นอะไรแหละมัน ตีจากตัวตัวทำออกมาคือเป็นตัวบาลีเนาะเป็นเหตุออกมานะ มันจะเป็นได้ตัวนี้แค่นั้น
สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
ครับได้แค่นี้
อ๋อตัวถ้ำที่ตัวแปลออกมา
แปลออกมาเนาะครับเนาะ
ครับแปลออกมา
โอ้ตัวถ้ำถ้าแปลกมาจะได้แบบนี้ปู
ได้ได้ได้คือเลขเลขเลขหารมีแล้วถึงได้เลขสี่มีแล้วแต่ว่าตัวนี้มันเป็นเลขหนึ่งอะนะ
อ๋อค่ะ
เออเป็นตัวถ้ำ
ตัวปริศนาตัวถ้ำนี่
เป็นตัวตัวฉะนะตัวหนึ่งเป็นเลขหนึ่งเป็นตัวตัวสารสกิดนะมันเป็นตัวเลข เออมันเป็นตัวตัวเลข เป็นตัวเลขเป็นตัวถ้ำ
เลขขันน้ำมนต์
มันง่ายเลยบ่เดี๋ยวนี้
บัวครับผมตีออกมานะครับมันเป็นตัวหนึ่งเป็นตัวถ้ำตีเป็นเลขหนึ่งนะครับเป็นถ้ำเล่า
ผาแดงแล้วเขาไปนั่งเฮ็ดอยู่ในโบสถ์ค่ะ
เด็กศูนย์มาสองตัวก็เลยไล่ออกมาเหมือนเลยนะก็เลยวิ่ง หากับศูนย์เนี่ย ลองเบิ่งคือสิแม่นตัวใด
วิ่งห้ากับศูนย์
เอาเลขหกน่ะงามอยู่เอาเลขหาแห้งงาม
จังว่านี่มัน
เลขหาให้ชัด
อันนี้นี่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 
เออนั่นแหละเออหามันง่ายไปแล้ว
ศูนย์ฟังผลก็เสียเลขศูนย์
อืมแต่ว่าอยู่ในนี่แหละผมก็สิเสียงอันนี้ผมก็มาหาคือกันว่าจะสิแม่น
เสียงคือกันนะครับ
ก็มาหาคือกันเนาะค่ะปูแล้วก็เว้าถือนะคะ
อันมาหาคือกันเด้อบ่ได้บอกใครเด้อผู้มากก็ซื้อเอา
มักน้ำปูก็ซื้อครับ
เออผู้มากก็แล้วไปแล้วก็อย่าไปว่าอันปู่ผาแดงเอาเลขคนนั้นผู้นี้ไปออกมันตรงกันเดี๋ยวผมจะเฮ็ดดูเลขที่ผมตรงกับ ลุงหงวนหรือลุงอะไรลุงอะไรนะลุงยุทธ งวดนี้ที่เพิ่นให้มามันผมทับออกมาก็ออกเหมือนกันแต่ว่าผมไม่ออกดู เดี๋ยวถือว่าผมเอาเลขผู้นั้นผู้นี้ไปออกอีกนะมันหลายอย่างเนาะว่าคือเลขนี่คือสูตร
เลขมันได้ตรง
สองเจ็ดสองใช่ไหม แบบนี้ก็สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์หนึ่งนี่คือมันให้มา ของลุงยุทธขันเขาเอาตัวนี้ไปมันก็ตรงกับของเพิ่นเพิ่นถือว่าเอาของเพิ่นไปออก
อ๋อเลขเพิ่นมันจะเป็นตัวนี้วันเลขสูตรเพิ่น
ใช่
ครับ
ผมก็เฮ็ดแต่เสียไปก็ออกสิ แต่ว่าเถียกรผมก็ได้เถียกรออกตัวไหนเอาอันนี้เฮ็ดสูตรเมื่อกี้ออกเถียกรออกหยังก็ แปดเจ็ดแปดเนาะเจ็ดแปดเจ็ด แปดเจ็ด เดี๋ยวบัดนี้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่นี่นี่มันมาเมื่อกี้นี่เออ เอาแค่นี้ละ
เอาง่ายแค่นี้เลย
นะครับ
ใช้จ้าเลข
หนึ่งสองสาม
ออกมาได้ตัวใดแน่
ว่ามันหลายตัวเลย
หลายตัวบ่หลายตัวเพิ่นก็จะเลือกเอา
พิจารณาว่าเพิ่นเนี่ยว่า
พี่น้องเลือกเอาครับ
ผมก็มาหาคือกันน่ะนะ
ปูกับมาหาคือ